โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่มูมู Momotaros ทีวีเดี๋ยวกูกูก็พูดไม่คล่องสักที มูยินดีต้อนรับเข้าสู่โมทารอสทีวีตอนนี้ก็อยู่กับอ่าช่วงเวลาไร้เน็ต แล้วก็เกมชาตรียอดกุ๊กชายหนุ่มผู้ จะกอบกู้วิถีแห่งวงการอาหาร ก็คือชาตรีนั่นเองถุย <laughs> อ่า เกมนี้เป็นเกมที่ มีคนทำเพื่อล้อคนในเซิร์ฟ อาร์ พี จี คนหนึ่งนะผม ผมก็ไปดูของเขามาเล่นแหละ อ่าเริ่มเลยก่อน เล่นไงไหม เล่นยังไงอ่ะ อ่ามีปุ่มอยู่ข้างล่าง ชิปหากโลกนี้ไร้ซึ่งหาที่ดีไม่ต้องไป รออยู่และคุณสตี้แล้วก็อาจกลายเป็นซอมบี้จากอาหารขยะทั้งปวง เหมือนจะคมนะ อ่ากัปตันเรากลับเข้าฝั่งกันเถอะพายุแรงขนาดนี้ต้านไม่ไหวแน่ อ่าเราจะได้เล่นตัวเอกที่ชื่อว่าชาตรีผมไม่ได้ยังไงผมต้องจับปลาในตำนานตัวนั้นให้ได้ปลาเชี่ยอะไรวะ เพื่อ ไอ้เหี้ย เหตุผล มันมันอ่ามันปรากฏตัวนี่นี่คือป่าในตำนานใช่ไหมรูปร่างเหมือนจะแดกไม่ได้ Thunderbolt Thunderbolt เออ ตูม อันนี้อะไรอ่ะกดไม่ได้ Magic Thunder ตุ่มไปเลยปิกาจูจะเลือกนายถุย ไปเลยชาลีบไปไฟฟ้าแสนโวลต์อ้าวชนะชาลีเอ้ยชาชา ชาตีชาลีพ่องเมา อ่าชาตีชนะในการต่อสู้เย่ มันยังไม่ตายอ้าวแล้วที่แล้วแล้วที่กูคิวได้นั่นคืออะไรเออ กูอ่านได้เฮี้ยมาก กูอ่านได้เฮี้ยมาก หนึ่งเดือนต่อมา โรงพยาบาลจุดจุดแดกจุดกันเลยทีเดียว ผมอยู่ไหน มึงถามกูหรือมึงถามใคร อ๋อถามพยาบาล อยู่โรงพยาบาลอะไรสักอย่างอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อ่าเราช่วยชีวิตคุณจากเหตุการณ์เรือล่ม แล้วคุณก็โดนพยักฉี่ใส่หน้าจนหมดสติไปหนึ่งเดือนเต็มๆไอ้เหี้ย ฉี่เหี้ยอะไรวะ เออ แต่หนึ่งเดือนนี้มึง มึงไม่ตายไปเลยนะ หลับไปตั้งหนึ่งเดือน นี่ผม ตกใจเรื่องหมดสติหนึ่งเดือนเต็มๆหรือเรื่องปลายักษ์ฉี่ใส่หน้าดีเนี่ยเออกูก็อยากถาม อีอีกำค่ะเหี้ย บอกว่าถ้าคุณฟื้นแล้วกลับบ้านได้ค่ะ อ่า เราจะให้ยาไปทานเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารนะคะ อ่า ได้รับน้ำส้มสามขวด ได้รับ อ่า เอาสักอย่างสามขวด อ้าว อ้าว กดผิดออกมาเฉยเลย เฮ้ย ช่างเถอะ อ่า ทางที่ดีเราควรญาติดีมาคุยกับ เอ็น พี ซี เมื่อไหร่จะรับ whitelist อีกรอบ <laughs> เราก็อยากถามเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะรับ whitelist เราอยากเล่นใน อาร์ พี จี กรรม เดี๋ยวเขาหาว่าเราติ่งไม่ได้ เราไม่ได้ยาขนาดนั้น ทำไมคุยกับนางไม่ได้ อ๋อ กดปุ่ม X คือ อ๋อ อ๋อ การเป็นยังไงบ้างครับ ก็กูหลับไปหนึ่งเดือนเต็มๆเพราะฉี่ปลายักษ์ครับ <laughs> นอนน่าจับกดเหลือเกินใครก็ไม่รู้ กำผิด <laughs> อ่า นี่ใครกำลังยืนอ่านหนังสือ โรคระบาดกำลังระบาดไอ้เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรกัน เหี้ยอะไรกัน โอ้เชี่ยเดินชน ทำไมคุยไม่ได้ได้อ้าวไม่ได้ คุยข้างหน้าหรือเปล่า ไม่ได้ ใครนั่งอยู่เอ่ย ผมคือ เอ่อ อะไรสักอย่าง ซี จี ฟู <laughs> ทำเกมอะไรดีนะ เกมชาตรียอดกุ๊ก กำกูเล่นอยู่ มีการโปรโมทนะครับ สัตว์เดินออกไปดิ กูจะคุย สัตว์ อ้าว เฮ้ย เดินมาได้วะดีครับ ดีครับ ฟู ฮะ คุย คุยไม่ได้ ไอ้ อาร์ พี จี เล่นทุกอย่างที่ไม่ใช่ไมค์ครับ กำโทษแมวพิมพ์ <laughs> เมื่อไรดินแดนควยเทพจะสร้างเสร็จ คือเหี้ยอะไรวะ เหี้ย กูไม่ได้เล่นใน อาร์ พี จี กูไม่รู้ ผมพยายามบอก <laughs> พยาบาลแล้วผมชื่อลีผม พยาบาลจับผมไปดูดไขมันผมถามเฮ้ย ทำไมต้องดูดไขมัน อ๋อเขาฟังผิดเขาเป็นรีดพุงลุงพีเมาหรือเปล่า หรือพยาบาลเมา อืม เล่นจนเข้าโรงพยาบาล สร้างเกมเลยนะถามคนเมื่อกี้เลยมึงจับกลุ่มถามกันสิ ฮะอะ ทำไมอยู่ดีได้ของวะ เอ๊ะเอ๊ะอย่าบอกนะว่าเคาน์เตอร์มันมีของให้ เอ๊ะเดินกลับเลยกูเดินเดินย้อนย้อนเอาไอสัตว์ย้อนสิ ชั้นหนังสืออาจจะมีอะไรเด็ด อ่าไม่ได้แล้วครับเราต้องคุยไอเทม วันนี้อาจจะมีอะไร กูไม่ได้อยากคุยเรื่องโลกกระเบะอะได้รับอะไรสักอย่าง มานาอัพ อืมเป็นเกมที่ชิลดีเหลือเกินแต่กูเล่นให้ชิลเองวะ โอเคไม่น่าจะมีอะไรละออกออกออก ของฟรีก็มีในโลกในเกม อืมทางออกอยู่นี้มั้ง โอ้ เออ เออไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะเต้น มันเต้นเฮียอะไรเนี่ยพวกนี้ไอ้เฮียกูจะเดินกูจะเดินกูจะเดินกูจะ อ้าวเดินไม่ได้ควย ควย <laughs> มึงมาแรปโยอะไรตรงนี้ อ้าว <laughs> ทำโทษน้องวิม อ่ะก็เล่นสิแล้วมาบอกกูทำไมก็ไปเล่นสิมึงมาเดินอยู่ตรงต้นไม้ทำไมเดี๋ยวก็ผลักลงน้ำเลย กูไม่รู้ว่าใคร <laughs> กำถ้าเจ้าตัวมาเห็นกูจะโดนด่าไหม อ่ะเฮ้ยเอ้ยติดติดติด ไอ้นี่โอ้ แม่ง มาชุมนุมเบรกแดนอะไรกันตรงนี้ <laughs> มาแรปโยอะไรกัน render คลิปอยู่อาจจะ lag นิดนึงนะครับ ในบางช่วงอ่ะ lag อีกแล้วควย อันนี้ก็โอ้เบรกแดนกันจังเลย เอออีกแล้ว นี่อะไร นี่ ห้องสมุด เอ็น พี ซี อีกแล้ว ขอ โอ พี หน่อยครับผมจะช่วยพัฒนาเซิร์ฟให้ยั่งยืนและปราบปรามยาเสพติดมึงคือใคร <laughs> ผมอยากเล่นเซิร์ฟ อาร์ พี จี อะ นายจับมือแต่ให้ทายนายนายเล่นอยู่ใช่ไหม <laughs> นี่คือเอ้ยน่าจะเป็นร้านอาหาร มีเครื่องหมายอยู่ข้างบน โอ้กำโทษ ทำไมไม่มีอะไร ลองสำรวจวัตถุต่างๆอาจจะมีไอเทมซ่อนอยู่ สำรวจอะไรดี อันนี้แล้วกันโอ้มีจริงๆแล้ว ร้านอาหารนี้อร่อยที่สุดแล้ว อืมไม่บอกทุก นึกว่าเป็นร้านเกมเลยนะ ในปาร์ตี้คุณจะมีคนที่ฟื้นพลังได้อย่างน้อยหนึ่งคน เกมนี้มันออนไลน์ไม่ได้ <laughs> เลเวลของตัวละครจะถูกผูกกับคลาส ถ้าเปลี่ยนคลาสจะเลเวลเท่ากับหนึ่ง แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคลาสเดิมเลเวลจะเท่าเดิม นะ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก ทำไมเล่นเกมนี้แล้วกูกระตุก กูกากหรือ กูเป็นด้อยอะไร คุยของ แล้วไงต่อ เว้ยเปียโนน่าเล่น น่าเล่น เล่นได้ไหม เล่นได้ไหม เปียโนสามารถเซฟเกมให้คุณได้ เยส โอ้โอ้จดหมาย ไม่อ่านได้ไหมขี้เกียจ เอ้า เอ้าบังคับให้กูอ่านด้วย เอ้า เดินไปไม่ได้ กูจะเดินออก หนังสือพิมพ์อ่านหน่อยดีกว่า ทำไมกูมองเป็นจดหมาย ร้านอาหารเปิดใหม่ในอะไรสักอย่าง สี่ร้านด้วยกัน ขอเชิญไป ขอเชิญชาวเมืองไปชิมงึมงำ ร้านอาหารเปิดใหม่งั้นเหรอ แล้วไง <laughs> แล้วไง ห้องสมุดแล้วไง ในร้านอาหาร เอ้ย บี เอ็น บี ซี ยืนอยู่นี้ ศัตรูที่เป็นกุ๊กจะทนทานต่อธาตุไฟ อ๋อ เกมนี้ธาตุสายฟ้าก็ดีสุดสินะ ผมว่านะ จำได้ว่านี่โรงพยาบาล แล้วกูควรไปตรงไหน อ๋อ สัตว์ดักหมดเลย ฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้ตรงนี้มีอะไรอยู่นี่หว่า มีตัวอะไรเบรกแดน แรปโยอยู่ ชาลิฟเข้าเหมือนกัน ฮะ ฮะ เอ๊ะ ร้านนี้ร้านอะไร มิสเตอร์พิซซ่า อ่า ระหว่างข้าวมันไก่กับพิซซ่า เราเลือกกินพิซซ่า เราจะเข้าไปกินกัน จริง มิสเตอร์พิซซ่า จุดจุด โวยจริงๆ นี่เหรอพิซซ่า สังเกตได้ชัดจาก ความเป็นอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งเอามาอุ่นให้ลูกค้ากิน มีปัญหาอะไรครับ เด็กมาแล้วยังแดกได้คุณก็เด็กๆไป <laughs> อย่าเสียงดังรบกวนลูกค้าคนอื่น เอาของสำเร็จรูป มาอุ่นให้ลูกค้ากินอย่างนี้มันต่างอะไรจากหมากินอาหารเม็ดสำเร็จรูปเปรียบเทียบได้เหี้ยมาก แล้วมันมันจะดูถูกคนกินมากไปแล้ว มีปัญหาอะไรเฮ้ยมีปัญหานะก็ออกนอกร้านไปเลย เอาไฟกูเฉยเลย <laughs> พิซซ่าพิซซ่าไอ้เหี้ย เราควรใช้ท่าสายฟ้าตุ้ม เย้ตีทีเดียวตาย ชนะละ เลเวลเป็นเลเวลเป็นเป็นเป็นเลเวลสอง ต้องไปคุยกับกุ๊กร้านนี้ซะหน่อย ลุกสิ จะคุยก็ลุกสิ อ๋อมันให้กูเดินเองนี่หว่า อ่าก่อนที่เราจะไปคุยกับกุ๊กเราต้องคุยกับ แต่ละคนทำไมกูคุยไม่ได้ให้กูคุยเถอะ ให้กูคุยเถอะ อ่ะปิกาจู <laughs> what ไปสมัครเป็นแดนเซอร์พื้นที่ดูตรงดีกว่า ทำเถอะค่ะ โอ้โหมีมอนด้วย มีมอนด้วย นี่คือมอนใช่ไหมตอนแรกเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่นี่ กี้ฉันไม่เห็นเด็กเสิร์ฟยืนอยู่เลยนะฉันเห็นแต่ลูกค้าแล้วฉันก็กำลังจะไปคุย มันเป็นเลเวลสามเรียนรู้ skill ไอ คิดถึงต้นไม้โคอาล่าเมื่อไหร่เซิร์ฟจะเปิดสักที อันฟ้าคุงสบายดีหรือเปล่านะ ผมคือวิศวกรที่สร้างบ้านเก่งที่สุด อืม พิซซ่าไม่อร่อยเลยแห้งๆกากๆเย็ด เอะ กูเดินข้ามโต๊ะทีไรเจอมอนทุกที ลองนี้ อ่ะเฮ้ยเอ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 ้ยค้าง อ๋อ ทำไมกูเล่นเกมนี้แล้วกูค้าง แค่ render คลิปอยู่นิดๆหน่อยๆเอง การใช้ skill ที พี ต้องให้ monster อ่ะแล้วเกรด ที พี จะเพิ่ม เกรด ที พี เพียงพอจะใช้ skill นั้นได้ ร้านนี้เอาหมาเขาไม่ได้เสียดายจัง อ่ะ โอเคเราจะอุตส่าห์รีบรีบรีบวิ่ง เด็กเสิร์ฟกากมาก กูจะตายแล้วนี่หว่า มันไม่มีสกง skill heal อะไรเลยเหรอ เออเชฟเชฟเฮียอะไรถือขวานไว้เนี่ย เฮ้ยสับไม้ใน Minecraft เหรอ ไอเต็ม อ่า กินอะไรดี กินน้ำส้ม งำ ได้รับความเสียหายเมื่อกี้มึงทำอะไรกู อืม ชนะการต่อสู้เลเวลเป็นเลเวลห้า ไม่มีฮิวจริงดิ เอะ เด็กเสิร์ฟ เดินสวนกันไม่ได้เลย ต้องมีเรื่องต้องไฟ อืม ไฟไปไฟได้ไฟไป ชนะการต่อสู้ ฮะ Fuck you guys อืมอืมติดพอยพอย พอยไม่เล็กนะครับพอยสั้น เฮ้ยถ้าสั้นต้องเล็กดิวะ กูเมา กล่อง จริง เออ โอ้โหแม่งรวมญาติ ตีเชฟไป เออ สลีปไม่ไม่ติดกูสักครั้งกอก เพิ่มเป็นเลเวลหกมาแล้วไง อาหารแช่แข็ง อาหารแช่แข็งแล้วไงเรื่องมากไม่ต้องกินเว้ย อุตส่าห์มาขายให้ถูกๆจานละ เอ่อ หกเก้าทำไมต้องหกเก้าวะเจ็ดเก้าบาท น่าสมเพช แกกำลังทำให้วงการกุ๊กเสื่อมเสีย ฉันจะโชว์การทำอาหารที่แท้จริงให้พวกแกดูเอง ตุบตุบนี่คือการทำอาหารใช่ไหมมันต้องเอาแป้งผสมแล้วด้วยความตั้งใจแบบนี้ ปล่อยพลังด้วยมัน ต้องมันจง ใส่หน้าพิซซ่าทีละชั้นแบบนี้ เดา เดาเดาพิซซ่าเมื่อกี้ เข้าเตาอบด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสม อืมเผาร้านนี่วะ ไอ้เหี้ยเข้าเตาอบนี่เหมาะสมใช่ไหมนี่อุณหภูมิที่เหมาะสมใช่ไหม เหมาะสมกับการทำลายล้าง เอ๊ะ เมื่อกี้ทำไมมีควันวะ เมื่อกี้ยังไม่มีเลย พิซซ่าของฉันน่ะอร่อยมากจนคนอย่างพวกแกไม่มีทางได้ลิ้มลอง ข้ออ้างปะ <laughs> ต่อไปเหลือ ร้านเปิดใหม่แค่สามร้านสินะ หวังว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนร้านนี้ ทำไมก็ต้องดัดเสียงวะทำไมไฟไหม้ มิสเตอร์พิซซ่า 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 ไม้ตรงนี้อาจจะมีของอยู่ก็ได้ ไม่มี เอ๊ะ กี้มีอะไรแดงๆ อ๋อ ยังติด poison อยู่นี่วะ อืม ใส่ชุด นี่น่าจะดีกว่า โอ้ ไม่น่าสนกดมั่วเลย ไปตัด skill มี skill เลยมั่ง ไม่มีร้านขายอาวงอาวุธอะไรเลยเหรอ นี่คือร้านอะไร ชาลีฟข้าวมันไก่ พี่ชาลีฟเปิดร้านข้าวมันไก่ได้เหรอครับ <laughs> ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ แล้วฉันรู้จักเจ้าของร้านดี ไม่ใช่ร้านเพิ่งเปิดหรอก แล้วไง คุยทางต้นไม้อาจจะมี item นี้ก็เป็นได้ ไม่มี คุณหลอกดาว Fuck you guys ทำไมต้องมีคำว่าพี่สาว วันก่อนเจอ บาบากุกกุกกุก ดีจ้า ดีจ้า ข้าวไก่กรอบอร่อยดีอะ โลลิคอนผมทองน่ารักโคก เห็นเรือนจำอยู่ลำไร นายจับมือสิ เราไม่รู้ว่านายคือใคร แต่นายเป็นโลลิคอนเหมือนเรา จับมือ ลูกสาวก็น่ารักนะโท กำ อ่ะกูนี่วะ <laughs> ตัวเอกแล้วนี่วะ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่คือโต๊ะของคุสินะ <laughs> ของคุ คุสุมหัวกันในร้านข้าวมันไก่ โอ้ มี ขวดอะไรอยู่ ผมเป็นนิดมืออาชีพ ไม่เคยมีใครเห็นผมข้างนอก เพราะผมอยู่ในบ้านตลอด ตลอด ตลอดด้วยนะ <laughs> แต่วันนี้ลืมกุญแจบ้านเลยเข้าบ้านไม่ได้อะไรของมึงนะ <laughs> แง่สั่งข้าวมันไก่แต่ ใช้ไก่ข้าวมันคือเหี้ยอะไร ชาลิฟข้าวมันไก่อร่อยที่สุดในเมือง มันไม่ใช่ไก่จริงสัตว์ งงยิง กินเสร็จไปดูบอลกัน ไม่เราอยากเล่นไมค์ครับ ไอ้สองคนนี้มันตอบกันใช่ไหม อ่า เฮ้ยเมดหรือเปล่า อ้าวเฮ้ย อ้าวคุยตู้แล้วได้ของ ขโมยของมันชาลีฟ มันพี่ชาลีฟ อ้าว อ้าว แค่เนี้ย ชาลีฟข้าวมันไก่ แค่นี้เองเหรอ อ้าว อ้าว แค่นี้จริงดิ อ้าว โอ้ ทำไมมัน มีไฟไหม <laughs> อ่า เราว่าเรากลับไปเซฟก่อนดีกว่า นี้หรือเปล่า อ่ะ นี่ไง วิ่ง ยังไงต่อ นั่นเด นั่นเด การอ่านหนังสือจะสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้คุณเปลี่ยนคลาสได้ เยส เปลี่ยนคลาส ทำการเปลี่ยน ชาตรี มีอยู่ตัวเดียว การเปลี่ยนคลาสเป็นอะไร อ่า เป็น วิสาและกันเป็นชื่อไรเดอร์ เพลงบรรเลง <laughs> ชาตรีเปลี่ยนคลาสเป็นวิสาแล้ว งอ หลังจากเลเวลสามสิบขึ้นไปจะไม่มี skill เพิ่มอีก ดังนั้นไม่ต้องเก็บเลเวลเกินสามสิบก็ได้ อ้าว เกหาสัตว์ <laughs> อ่า เล่นบนเว็บด้วยนะ แสดงคนเมื่อกี้เขาบ่อย อ๋อ คนเมื่อกี้ที่ มีชื่อนำหน้าว่าพี่สาวก็คือพี่พี่สาวคนนี้ใช่ไหม หรือเปล่า แสงตัวนี้ อ้าว เฮ้ย เมา อ้าว แล้วกูจะออกไงอ่ะ อ๋อ เราต้องคุยกับหนังสือในการขโมยที่ดี ขโมยสินค้ามีไหม มีของให้กูขโมยไหมอ่ะ มี ขโมยทรัพย์สินห้องสมุด ขโมย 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 ขโมยนะไม่ใช่อย่างอื่น อย่าฟังผิด อ่าออกจากห้องสมุด ถ้าเข้าใหม่มันจะมีอะไรขึ้นไหม อ๋อ ไม่มีฮะ ร้านขายอาวุธอยู่ไหนวะ โอ้ไม่มีตัวอะไรเต้นแล้ว เอ๊ะนี่อะไร เอ๊ะ เย้ อืมไม่ดีกว่าเดี๋ยว ซื้ออาวุธก่อน ต้องคุยของร้านเขาก่อน นี่นี่ นี่นี่ไม่มี ไม่มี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  ไม่มีไม่มีไม่มีอ่ะมี รับอะไรดีครับทุย สวัสดีนายชื่ออะไรนะ ยาซุปชีวิตสามารถซื้อได้ที่เมืองบอบา บ้านผมซอมบี้เยอะมากๆเดินผ่านบ้านทีก็ได้ยินเสียงโหยหวน เออร้านอาหาร ร้านอาหารนี้กินแล้วท้องเสียกูควรเข้าไปไหม กูทายว่าไม่ ชื่อร้านอะไรร้านอาหาร ไลออนโอเคสำหรับร้านนี้ผมว่า เดี๋ยวผมมาคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้บายชบแบะจุงบะยงกำ <laughs> บาย บาย